สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้จิ๊ดจะพามาเก็บหอมแบ่งนะคะ เป็นหอมแบ่งที่จิ๊ดปลูกไว้ในกระถางนั่นเองนะคะ แต่จิ๊ดมีวิธีการเก็บที่แบบว่าทำให้ต้นเนี่ยสวยเหมือนเดิมนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตัดนะ เราไม่ต้องใช้มีดตัดเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีนี้เนี่ยก็คือใช้สำหรับผู้ที่ปลูกหอมแบ่งไว้รับประทานเองนะคะ ปลูกไว้กินเองที่บ้านเนาะไม่ได้ว่าปลูกขายอะไรนะคะ ก็คือเราจะมีหอมไว้กินตลอดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะทุกคนคะเดี๋ยว นี่นะคะทุกคนเห็น ใบข้างนอกเขาไหมคะ เราก็จะเริ่มริดใบข้างนอกเขานะคะ ใบข้างนอกเขานะคะ แล้วลอกค่ะ ใช้วิธีการลอกแบบนี้นะคะ ลอกดึงให้สุดปลายนะคะนี่ คือดึงให้สุดตรงโคนค่ะ ดึงลอกลงมานะคะอีกทีนะ เดี๋ยวจะเอากลีบนี้นะ กล้องชัดไหมเอ่ย ก็คือจะเอากลีบสุดท้ายนะคะ กลีบใบสุดท้ายนะของต้นแต่ละต้นนะคะ เราก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ เหมือนการลอกกลีบใบนั่นเองค่ะ ลอกกลีบใบให้สุดโคนต้นแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ง่ายไหมคะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวอีกทีนะ เดี๋ยว อะไรอีกต้นหนึ่งนะคะ คือดึงลงมาเลยค่ะ ดึงลงมาให้สุดโคนต้นนะคะ นี่เราก็จะได้ เป็นหอมแบ่งแบบนี้นะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่ปลูกหอมแบ่งไว้กินเองนะคะ ไม่ได้ปลูกขายอะไรเนาะ อย่างเราจะทำกับข้าวสมมติ วันนี้จิ๊จะทำไข่เจียวนะคะ ทำไข่เจียวหรือว่าทำข้าวผัดอะไรเนี่ย จิ๊ก็จะวิ่งมาเอา เดินมาเอาหอมแบ่งนะคะ มันไม่ได้ใช้เยอะเนาะ เพราะเรา ทำกับข้าวกินเองเนาะ เราก็จะเด็ดไปทุกต้นนะคะ ให้เด็ดไปทุกต้นนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเด็ดในต้นเดียว ไม่ใช่ว่าริดในต้นเดียวออกจนหมดนะ <laughs> ไม่ใช่นะ คือให้ริดออกนะคะ ใบสุดท้ายของแต่ละต้นในทุกๆต้นนะคะ นะ พอเข้าใจอยู่เนาะ แล้วทีนี้จะบอกว่าก็คือเขาก็จะเนี่ยค่ะ เห็นไหมเขางอกขึ้นมาแล้วค่ะ คือจี๊ดอะ มาเก็บแทบจะทุกวันเลยนะคะ มาเก็บไปทำกับข้าวในเกือบจะทุกวันเลย เพราะว่าเมนูไข่นี่ก็คือมีทุกวันนะ หรือว่าจะเป็นข้าวผัด หรือว่าจะเป็นลาบอะไรอย่างนี้ วันนี้นะคะ นี่จะให้ดูที่เขาขึ้นมานะนี่ อันนี้ที่เขาขึ้นมาค่ะ แล้วทีนี้ จะบอกว่าเขาอะขึ้นมา เนี่ยค่ะ เขางอกขึ้นมา นี่ ใบนี้นะ เขางอกขึ้นมามันก็จะเป็นใบที่สวยเหมือนเดิมค่ะ เป็นใบที่สวยเหมือนเดิมและใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เหมือนที่เราตัดนะ จิ๊ดลองเปรียบเทียบดูแล้วนะคะ ว่าการทำวิธีนี้กับวิธีการที่ตัดออกไปเลย เอามีดมาตัดออก ตัดให้ชิดโคนต้นไปเลยกับวิธีนี้เนี่ย อันไหนมันขึ้นเร็วและอันไหนสวยกว่ากันก็คือวิธีนี้นะคะ จิ๊ดลองแล้วนะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะว่าจริงไหมนะ อย่างที่จิ๊ดได้บอกกล่าวไปนะคะ จิ๊ดได้วิชานี้มาจากแม่ค่ะ คือแม่บอกให้เก็บแบบนี้นะ จะบอกว่าจิ๊ดมาเก็บแทบจะทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเก็บไปแทบทุกต้นแล้วแหละ แล้วทีนี้พอเวลามันขึ้นน่ะ พอเวลาเขาขึ้นมา แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าใบมันเหมือนเดิมอะทุกคน ใบมันเหมือนเดิมนะคะ ใบของเขาจะเหมือนเดิมเลย จะยาวเท่าเดิม แล้วก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มาเก็บหลายวันเนี่ย แล้วใบที่เขางอกขึ้นมาเนี่ย มันเท่าเดิมอะเราก็จะแยกไม่ออกเลยว่าเฮ้ย เราเคยมาเก็บแล้วหรือยัง <laughs> เพราะว่ามันเหมือนเดิมค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะแต่ย้ำนะว่าให้ดึง ให้จนสุดโคนต้นเลยนะคะนี่จิ๊ดมาดึงแทบทุกต้นเลยนะเนี่ย ให้สุดโคนต้นเลยเนาะ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะทุกคนวิธีนี้เราก็จะมีหอมแบ่งเอาไว้กินตลอดนะคะสำหรับผู้ที่ปลูกไว้กินเองเนาะแล้วต้นสวยเหมือนเดิมค่ะ จนแยกไม่ออกเลยว่าเขาขึ้นมาแล้วหรอทำไมมันเหมือนเดิมเลย <laughs> โอเคจะได้มาแล้วนะประมาณหอมต้นหนึ่งนั่นแหละ สมมุติว่าที่เราไปซื้อที่ตลาดก็ประมาณต้นหอมต้นหนึ่งอะเนาะ เดี๋ยวจิ๊ดจะเอาไปทำไข่เจียวนะคะ เมนูไข่นี่มีทุกวันเลยนะ เพราะว่าไก่ไข่ก็เลี้ยงเองเนาะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ และขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ใครที่เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอ้ย ตัวอะไรนี่ จะได้ จะได้ <laughs> เวลามีมาหลังบ้านไปเก็บผักทีไรซื้อนะจะชอบตามมา ชอบผัก ชอบปลูกผักมันมีเหรอคะ อยู่นาเอาไหมชอบปลูกผัก กินไหม กินหอม เออนอนในนี้แหละ <laughs> จะบอกว่าบางทีเสือน้อยมานอนในเนี้ย ในกระบอกไม้ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เต็มพื้นที่เลยนะ <laughs> อ้วนตัวใหญ่มาก แมวหรือหมูฮะ แมวหรือหมูทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ แมวหรือหมู เวลามีมาเก็บผักก็จะชอบมา มารดน้ำผักก็ชอบมา <laughs> เสือน้อยบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน เสือน้อยบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน เสือน้อยบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบาย